ตั้งแต่นี้ต่อไปทุกเทปพี่โน้ตต้องตามน้องไปเปลี่ยนชุด
หนูมันก็เว้าหมดนะเนี่ยมันเล็กอยู่แค่เนี้ย
แป๊บนึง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 อ่ะพี่หันหลังให้แต่กล้องมาอยู่ข้างหลังตรงนี้นะ
คนตอนนี้ใครจะว่าเลยกูอ่ะกูถามหน่อยอยู่ในสายตาเมียของกูฉันมีกล้องวงจรอยู่นี่ที่มีเซ็กที่แปลกที่สุดสำหรับหนูแปลกเลยสถานที่แปลกๆมีในอ่างเป่าไหม
สถานที่
ไม่มี
ไม่มี อันนี้ขาใครวะขากูไอ้เหี้ยขากู
มันนานใช่ไหมแล้วพอหนูเอาแบบว่าเอามือจับก็คือแบบโอ๊ยบวมแล้ว
คำเตือนรายการนี้อาจมีภาพมีเสียงมีกริยาท่าทางที่ไม่เหมาะสมผู้ปกครองควรชี้แนะด้วยนะจ๊ะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเลยครับผม
นี่เราขึ้นรายการใหม่อีกแล้ว
รายการนี้ขึ้นจากความร้อน
ประเทศไทยของเรามี3ฤดูร้อนร้อนมากโคตรร้อนนะ
เพราะงั้นคอนเซปต์นี้เลยออกมา
รายการนี้มีชื่อว่าอ่างเป่าเล่าเรื่องคือตอนแรกอ่ะอ่างของเราเนี่ยจะเป็นอ่างจากุซี่5
เป่าเล่า
ดาว 6 ดาว
ถ้าหลังจากเทปนี้ไปคือ6ดาว
6 ดาว 7 ดาวไปกระบี่เสม็ดโฟมงฟูมูล
เหมือนพูดเหมือนไม่มีครอบครัว
ใจมันถึงเว้ย
ใจถึงจริงครับเพราะว่าเปิดรายการนี้ที่
หน้าบ้านกูเนี่ยแหละมาใส่ที่ร้านสักเลยไม่ต้องกลัวรุ่นใหญ่ใจถึงจะเป้เราจะสาวๆเนี่ยมาลงอ่างด้วยดูใจถึงขนาดไหนไม่ต้องห่วงงานนี้ใครที่ชอบกด subscribe กดติดตามคอมเมนต์มาได้ว่าอยากให้เราเนี่ยใครมาลงอ่างเปล่าเอามาไอ้สัตว์
เครื่องบินผ่านเครื่องบินผ่าน ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเขาเป็นสปอนเซอร์เดินทาง
ขอบคุณมากครับที่จะมาเป็นสปอนเซอร์แต่เวลาน้องเข้าไปเปลี่ยนเสื้อผ้าพี่โน้ตต้องตามไปเปลี่ยนด้วยพูดแล้วขนลุกที่นี่เจ้าที่แรง
ถ้ามันแรงจริงอ่ะมึงไม่เลือกมาทำหน้าบ้านเทปแรกหรอก
เดี๋ยวติดตามครับรับรองว่าแจ่มโบะแน่นอนใครดูเทปนี้เอากระดาษทิชชู่มาไว้ข้างกายรับรองว่า สาวๆที่มานี่คืออลังการ
เอาอะไรกลางการคะตอนติดต่อหนูมาบอกว่าจะนั่งอ่างจากุซี่อะไรแบบนี้เป็นอ่างนั่งอ่างหนูก็คิดว่าจะเป็นอ่างจากุซี่แบบหรูๆสรุปพอหนูมาถึงที่นี่ค่ะอ่างยางค่ะ
คนนี้เหรอ พี่แท็กโทรไปติดต่อว่าไงอะลูก
มาถ่ายรายการกับพี่หน่อยเดี๋ยวพี่จะถ่ายรายการพาน้องลงอ่างต้องหรูหน่อยไหมอะไรอะอ่างยาง
ไอ้เหี้ยบ่นเป็นพ่อกูเลยอันนี้คือน้องที่นัดไว้คือ
ใช่น้องกี้
น้องกี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เวลาพูดอะมองหน้าพี่ว่าบอกแล้วโน้ตรับรองว่าอ่างเปากูเนี่ยสุดแน่นอนปีนี้เดี๋ยวไปเลือกชุดว่ายน้ำกันวันนี้ใส่อะไรมาดูได้ไหม
อ่ะเปิดเลย
ใจพี่โน้ตเนี่ยพาไปเปลี่ยนด้วยเดี๋ยวถ้าหนูเปลี่ยนคนเดียวเดี๋ยวพี่ลอง
พร้อมค่ะไม่เคยหวั่นอยู่แล้ว
มันต้องพร้อมอยู่แล้วมันต้องพร้อม มันต้องพร้อมอยู่แล้วนี่มันต้องพร้อมอยู่แล้วแต่กลัวที่อะไรหน้าบ้านเมียกูไม่กลัวอีกสัตว์มาเลยเอานะฮะได้เวลาที่พี่โน้ตเนี่ยจะพาน้องเนี่ยไปเปลี่ยนชุดแล้วตั้งแต่นี้ต่อไปทุกเทปพี่โน้ตต้องตามน้องไปเปลี่ยนชุด
พี่แท็กพาหนูไปไม่ได้เหรอ
เมียกูไอ้สัตว์อยู่ข้างบน
อยู่ใกล้
เขาไม่รู้ซะหน่อย
ไม่รู้ที่อะไรเดี๋ยวมันก็เปิดดู ไปพาน้องไปส่งไป
ค่ะ
ไปตามไป ช่วงนี้ครับเป็นช่วงแด่องค์กรสิทธิสตรีนะครับผม
พี่โน้ตชุดไหนบิกินี่สีดำพอใส่ก็จะแบบเหลือแค่เนี้ยเนี่ยบิกินี่แบบมินินะคะน่ารักตัวนี้ก็จะแบบออกแนวแบบละตินหน่อย
เฮ้ยแล้วไอ้ที่หายไปตรงนี้มันคืออะไรอ่ะ
มันก็แบบเว้า <laughs> ของหนูมันก็เว้าหมดนะเนี่ยมันเล็กอยู่แค่เนี้ยอย่าทำน้องน้องเล็กเล็กเล็ก
คุณพระ อันไหนยี่ห้อไหนสีไหนแพงสุด
ตัวนี้แพงสุด
จะรอดไหมเนี่ยกูเนี่ยจะรอดไหมเนี่ยอะไรเงี้ย
ทำไมถอดเลยไหมคะถอดเลยไหมขอดึงเกงในก่อนโควิด
แป๊บนึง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 อ่ะพี่หันหลังให้แต่กล้องมาอยู่ข้างหลังตรงนี้นะ
โอเคค่ะโอเคโอเค เสร็จแล้วจ้า
คุณพระ
ไปค่ะอุ้ยหนูว่า
โอเคค่ะไปค่ะ
พี่โน้ตไม่แก้หนูลืมแปะจุกพี่โน้ตเห็นนมหนูไหมเนี่ย
โอเคได้เวลาลงอ่างเป่าแล้วนะฮะหนูคะหนูพร้อมยังคะ
คะ พร้อมแล้วค่ะ
ถอดชุดสวยๆของหนูเลยค่ะแล้วเราจะลงอ่างด้วยกันจ้ะ เชิญลงอ่างเลยลูกเชิญลง
ยกมือไหว้สวดมนต์ก่อนนี่เป็นเทปแรกของพี่ใครที่ดูคลิปนี้เจอหน้าพี่แท็กที่ไหน
เจอหน้าพี่แท็กที่ไหน
ยืมตังค์
โอ้
ฮะเชิญครับเทปแรกนะครับขอให้
ค่ะค่ะ ฟันค่ะฟัน
เยี่ยมเลยสวัสดีเป็นทางการนะครับนี่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ลงอ่างมา นี่คือ0 number 001ของอ่างเป่าเล่าเรื่อง
ถูกต้องครับผมเรียกว่าเป็นน้องสาวที่เรา มีอะไรต้องเรียกเขาไหนๆก็ไหนไหนไหนแล้วลูกชอบผู้ชายแบบไหนอ่ะปุ๋
เออ
เอ
ม
อเอ้ย
เดี๋ยวก่อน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 
ถ่ายรายการก่อน
เดี๋ยวก่อนไอ้เหี้ยคุยกับน้องก่อนแป๊บนึง
อยากจะมุดแล้วอะ
ชอบผู้ชายสเปคแบบไหนครับ
สเปคหนูเหรอพี่แดกมากัน
เออแบบไหนครับ
สเปคของหนูเหรอจริงๆหนูไม่มีสเปคตายตัวคือหนูเป็นคนที่รู้สึกว่าถ้าเราชอบก็คือชอบถ้าใช่ก็คือใช่แต่ว่าเรื่องหน้าตาถามว่าเกี่ยวไหมมันมีส่วนเกี่ยวแต่มันไม่ใช่ทั้งหมดเพราะสุดท้ายแล้วเราต้องเลือกคนที่เขานิสัยเข้ากับเราได้อย่างเงี้ย
เฮ้ย แป๊บนึงนะแสบตาแสบตาเป็นไรอ่ะ
ไม่ ขอดำน้ำหน่อย
ถ้าอยากดูหนูลุกให้ดูก็ได้นะ
เหี้ยอะไรครับเนี่ย
ทุกคนตอนนี้ใครจะว่าอะไรกูอ่ะกูถามหน่อยอยู่ในสายตาเมียของกูฉันมีกล้องวงจรอยู่นี่
โอเคโอเค
กูจะกลัวอะไรแล้วไงต่อลูก
ต่อ
คือหนูรู้สึกว่านิสัยเราต้องคลิกกันอย่างเช่นถ้าหลักๆเลยนะชีวิตคนเรามีไม่กี่อย่างหรอกที่ทำให้คนเลิกกัน
หนึ่ง
จริงป่ะเรื่องเซ็ก
อุ๊ย
เฮ้ย
ทำไมอ่ะ
เคมีเซ็กเราไม่เข้ากันอ่ะเราจะไปคบทำไมอ่ะเอามันไม่สนุกเอามันไม่สนุกเอามันไม่สนุก
หนูเคยไม่เสร็จไหมลูก
ไม่เคยค่ะ
เสร็จยังไงลูก
เซ็กก็แบบ ทำอะไรพี่แท็ก
กูตีฟองอีก ทำไมกูตีฟองไม่ได้ฟองมันได้ขึ้นเนี่ย
กูตีฟองตอนนี้เรารู้แล้วว่าสเปคน้องเขาน่าจะเป็นเรื่องนิสัยถ้าภายนอกแบบไหนที่ผู้ชายสะดุดต้องดูแบดบอยไหม
อ๋อก็ชอบผู้ชายแบบร้ายๆชอบผู้ชายที่เหมือนจิ้งจก
ต้องล่ำไหม แบบนั้นคือลีนๆน่ะอย่างนั้นน่ะ
ชอบคนที่สูงไม่ต่ำกว่า180
น้ำออก
น้ำหนักเราเกินไง
ไม่น้ำพี่จะออกจะออกจะออกนะ
เอาตรงๆนะถามพี่น้องนะวันหนึ่งเสร็จกี่รอบถ้าสมมติมีแฟน
แรกๆหน่อยก็คือแบบวันละ 4-5 ครั้งถึง16 ครั้ง
พวกมึงเป็นเครื่องจักรกันเหรอ แป๊บนึง
เพิ่งคบกันแรกๆ
มือมึงอยู่ไหนตอนนี้มือมึงอยู่ไหน
กูมือกูอยู่ตรงนี้
ไม่มืออยู่ไหนเอาขึ้นมาให้ดูก่อน
มือน้องอยู่ตรงนี้
โอ้ยมันฉวยโอกาสตอนฟองเยอะ
กูโทษนะ
อะไรวะ
อ่างเนี่ยก็กว้างกว้างมึงมันไม่ไปอยู่ฝั่งนู้นอะไรป่ะ
ทำไมวะ
เรารักกันไง
มา เป็นเฮียอะไรมาเบียดกูเนี่ย
ไม่เราซ้อมเนี่ยเรารักกัน
แล้วเวลาหนูมีเซ็กเนี่ยท่าไหนที่หนูคิดว่าหนูเสร็จไวมาก
ท็อปออนเนี่ย
ท็อปนี่อะไร
ท็อปขึ้นออน
ขึ้นแล้วอะไรอีก ล่างแล้วมีอะไร
มีบนหนูชอบขึ้นข้างบนเหรอ
ข้างบนเหรอ
เราขึ้นเราเป็นคนบังคับอะเราจะรู้จุดว่าจุดเราเสร็จเป็นตรงไหน
พี่อยากเห็นได้ไหมแต่ว่าแต่กูมีตัวแทน
ขึ้นแล้วนะแล้วนะ
ขึ้นที่อะไรเลย
ขึ้นแล้วนะขึ้นแล้วนะนี่ขึ้นแล้วนะ
ที่มีตัวแทนคือ
ขึ้นแล้วนะ
จระเข้อย่าทำให้พี่ผิดหวังไหนลองขึ้นที่ลูกศิลศาสตร์นี่เป็นผู้ชาย
พี่ผู้ชายมันไม่ได้นอนอย่างนี้
อันนี้ความ
พี่จับ
ไง
จับหัวไว้อย่างนี้
ผู้ชายเขาต้องนั่งด้วย
นั่งไอ้
มึง
นั่ง
เข้มึงนั่งไอ้สัตว์
พี่อย่าให้หนูคว่ำนะ
มีความสุขมากนะไอ้เหี้ย มึงเนี่ยนะมีความสุขมากนะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่นะครับฟาร์มจระเข้ลาดพร้าวนะครับเซียนแค่คนเดียวนะครับเป็นหมอเข้หมอเข้นี่หมอเรียกเช็คเข้หมอเช็คเข้แท็กครับ
ที่มีเซ็กที่แปลกที่สุดสำหรับหนูแปลกเลยสถานที่แปลกๆมีในอ่างเป่าไหม
สถานที่
ไม่มี
ไม่มี
อะไรอันนี้ขาใครวะ
ขากูไอ้เหี้ยขากู อะไรรู้ป่ะสะกิดด้วยรูปแล้วสะกิดด้วย รูปแล้วสะกิด
ไม่ก็พี่รู้
ตอนแรกก็กะว่าจะแบบรูปไร้น้องด้วยความเอ็นดูรูปกันเองว่ะ
อยากจะมีเซ็กที่ไหนให้อยากจะมีเซ็กจินตนาการเฉย
จินตนาการเฉยๆไม่ต้องจริงก็ได้
บนเครื่องบินมั้ง
ถอนได้นะบนเครื่องบินอ่ะ
จริงเหรอเคยเหรอ กับใคร
ฮะ
กับใคร
ไม่ต้องพูดไอ้สัส
เดี๋ยว การที่ตอนแรกเอาน้องมาล้วงความลับกูว่าความลับไอ้แท็กอะล่ะ
พี่ลูกตูดได้ไหม
ไม่ที่ลูกตูดใครอยู่อะถามจริงเหรอตอนที่จับกันเองอยู่เนี่ย
เอาเหรอคิดไว้ว่าเครื่องบินหนึ่งที่ที่สาธารณะที่ไหนที่แบบคิดว่าลองแบบนี้กับคนที่เรารักอะไรอย่างเงี้ย
บิน ทะเลบนเรือยอชต์
ก่อนที่จะเป็นเรือยอชต์เอาเรือหางยาวก่อนได้ไหมมาแล้วมาแล้วมาแล้วกูจะเข้าแล้วกูจะเข้าแล้วนิดเดียวนิดเดียวของกางเกงของกางเกงเอาได้แล้ว
ดูว่าปอปากปอปากดูว่า
เอาได้แล้วเสร็จแล้วเว้ย
ให้น้องไปเปลี่ยนชุดอีกสักหนึ่งชุด
เขาเป็นในน้ำได้นะเว้ยมีความสามารถพิเศษ
พี่ให้5 นาทีแต่ลงไปแล้วเดี๋ยวพี่ ลงไปด้วย
ดอมพี่ลงไปด้วย
ตัวนี้ง่ายตัวนี้ง่าย
ตัวนี้ง่ายแค่สวมมันก็ได้แล้วอ่ะ
ยุงจะกัดกูแล้วครับเลือกเร็วกว่านี้นิดนึงครับเดี๋ยวยุงจะมาแล้วฮะ
ใครที่ชอบอะไรอย่างเงี้ยลองคอมเมนต์มามึงชอบไหม
หรือว่าใครที่อยากจะมาลงอ่างร่วมกับผมกับคุณแท็ก
ใช่ ก็มาได้นะ
เฮ้ยไม่จำกัดเพศนะเว้ย
กูไม่ติดนะขอโทษนะเก้งกวางทอมอะไรกูได้หมดนะ
ส่งมานะคอมเมนต์มานะเจอหน้าคุณแท็กหรือว่าเจอหน้าผมเลยเมื่อไหร่บอกนะ
ได้ ใช่กูลุกทำไมกูถึงมาเบียดตรงนี้รู้ไหมเพราะข้างหลังมึงจะได้ดูไง มึงชอบไม่ใช่เหรออะไรอย่างเงี้ยมึงชอบนี่ทำไมถึงเลือกมาหน้าบ้านรู้ไหม
ทำไมวะ
พันเราหนีเนี่ยใส่กับเบียร์ได้เลย
แล้วกูอ่ะ
เรื่องของมึง มาเลยดีกว่าเดี๋ยวมาถามน้องกันเลยดีกว่าว่าขนาด
โอ้โห
กูว่าหนึ่งโป้ง sniper กูว่ามาว่ะถ้ามีเลเซอร์เตือนพวกพี่เลยนะลูกนะ
อ่ะ โอเคโอเค
เลเซอร์ส่องหัวอะไรพวกนี้
พี่ถามเลย ขนาดสำคัญกับของหนูไหม
ไม่สำคัญค่ะหนูเป็นคนที่ไม่ได้สนใจขนาดอะแต่ความยาวมันก็โอเคอยู่
ยาวขนาดนี้ได้ไหม
โอ้โหโอ้โหโอ้โหทะลุออกปากวะเนี่ย
อะไร ชอบแบบเลี้ยวซ้ายหรือว่าเลี้ยวขวา
หรือ
ชอบ
หน้าหรือหลังหรือยังไง
ไม่ชอบแบบตรงๆ
อย่างนี้เลยเหรอ
พี่มียูเทิร์นลองดูไหม
ไม่เอาไม่เอาไอโออย่างนี้คนที่อะไรจะเป็นอย่างนี้
ยูเทิร์น
อันนี้ใช่ไหมสมมติมันเป็นอย่างนี้นะและอันนี้มันก็จะมีหัวเห็ดอย่างนี้ <laughs> หัวเห็ดแล้วพอเข้าไปอ่ะหัวเห็ดมันจะเกี่ยวกับแบบข้างในของเราเอาง่ายๆคือมันดูดกันอ่ะ
อ๋อ
คือจะทำให้เรารู้สึกเสร็จเราฟินตรงนั้น
ตรงนั้นหนูก็จะเสร็จฟินแต่พี่ว่าข้างหลังหนูตอนนี้ฟินแล้ว
ใช่ ไม่ได้ไม่เอา
ทำอะไร
กูอยากรู้ว่ากูหัวเห็ด หรือว่าหัวเต่า
ระยะทางก่อนจะถึงฝั่งฝันก่อนจะเสร็จ
ช้าไปก็ไม่ดีอ่ะมันเจ็บ
ผู้ชายบางคนคิดว่านานมากๆแล้วจะดี
มันไม่ดีถามได้เถอะผู้หญิงนั่งแหกนั่งแหกนั่งแหก แหก อย่างอันนี้คือจอแล้วพี่เอามือจับอ่ะแล้วพี่จิ้มไปนานๆอ่ะมือพี่พองไหม
พองแผลพองเหรอ
อ๋อใช่
ว่าไม่ใช่แผลพองหรอก
กลัวพูดไม่ได้
เคยเจอแบบนานๆใช่ไหมแล้วพอหนูเอาแบบว่าเอามือจับก็คือแบบโอ๊ยบวมแล้ว
ผีบวมเหรอ
เมื่อกี้โอเคแล้วเราเริ่มเข้าใจผู้หญิงมากขึ้นแล้วว่านานมากก็ไม่ดี
ใช่แล้วพี่อยากรู้ว่าตอนเนี้ย เปลี่ยนได้ไหม20 วิ
ได้
ได้20 วิอ่ะลองดูไม่ใช่เราอยากไปนี่สิ
กูให้อีก15 นาทีนะกูว่ากูจะเป็นไข้
ย่าง
บ้า ทักเมียมา อ้าวไม่ใช่เมียกูนี่แล้วกูกลัวทำไมอ่ะคล้ายๆเฉยไม่ใช่
ใครที่ชอบคลิปอะไรแบบนี้นะฮะอย่าลืมกด subscribe กดติดตามนะครับคอมเมนต์มาได้ว่าอยากให้ผมเนี่ยเอาอ่างเป่าเนี่ยไปที่ไหนบ้างรับรองว่าสนุกแน่นอน
ถ้าบ้านคุณมีที่ให้เราไปเป่าก็เราก็ไปไหม
ก็ไปได้
ไปได้แต่อยากรู้อย่างหนึ่งเลยตอนนี้
ทำไม
ทำยังไงให้มีฟองอะ มึงใส่ไปหลายอย่างมากแต่ทำไมไม่มีฟอง
เอาหน้าเดี๋ยวสักวันเนี่ยสปอนเซอร์ก็คงเข้ามาแหละ
คราวหน้ามีฟองนะ
ใช่อาจจะมีแบบเครื่องดื่มอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นแบบพวกครีมทาพงราผิวแชมพูมา
เซ็กซี่ออยไงแบบ
อย่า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 
อย่าช้า
อย่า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 คุณละมุนมากคุณละมุนมากคุณละมุนมากกูสักบ้านได้ยังกูสักบ้านอย่าอันนี้กูไม่ใช่น้องกู
โอ้วันนี้ยังไงขอบคุณน้องกี้มากนะขอบคุณมากนะ
ค่ะ
ขอบคุณน้องกี้
ครับขอบคุณ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
นะครับน่ารักมากเลยถ้าพี่ชวนมาอีกขอให้ว่างๆด้วยนะ
ว่างค่ะ
เตรียมงานวันสองวัน ถ่ายแป๊บเดียว ถึงวังตะไคร้แล้วเหรอ ถึงวังตะไคร้แล้วเหรอ
รายการถ่ายชั่วโมงนึงเซ็ตแม่ง2 วัน
เฮียเสร็จแล้วไม่พอไอ้เฮียต้องมาทำความสะอาด
เจอแล้วความลำบากของอ่างเป่าเล่าเรื่องเนี่ยถ้าเล่าเรื่องก็เล่าเรื่องพวกกูนี่แหละ
เทปหน้าไม่มีน้ำนะมีแต่อ่างครั้งหน้าเราไปหาที่โก
ใช่ใช่ใช่ซาฟารีเวิลด์นะ
ไปพ่อ
อ่างเป่าเล่าเรื่องเพชร ครอบครัวมาดูแลดี
เรามีของมาแจกด้วยนะครับ
เฮ้ยรายการอย่างนี้มีของมาแจกด้วยเหรอ
นี่คือเสื้อของน้องที่น้องเปิดตัวนะ
เฮ้ยมันแจกจริงเปล่าทำเป็นเล่นไปคน
แจกจริงๆนี่ใครชอบนะฮะใครอยากได้
inbox มาหา
subscribe มากดหัวใจมารับรองเดี๋ยวผมส่งไปให้นะจ๊ะ
แล้วหอมด้วย
ตรงๆหน่อย
อ่ะโดนยังอ่ะ
ไอ้เหี้ยทีทีน้องเนี่ยมึงโอ้ยเหี้ยเอาหูไอ้สัตว์ โอ้โห แล้วประเด็นคืออาบน้ำหน้าศาลพระภูมิปู่กูเนี่ย
มีอะไรเล่นในแพ็คนะครับ
ขอฝากรายการอ่างเป่าเล่าเรื่องด้วยนะคะยังไงฝากทุกคนนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe ด้วยนะเป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะที่จะผลิตคลิปดีๆออกมาให้ชมนะคะบอกเลยว่าพี่แท็กกับพี่โน้ตนะคะจะคัดสรรพริตตี้นางแบบแนวหน้าของประเทศไทยที่สวยๆเด็ดๆมาให้ดูอีกเพียบเลยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วอยากดูใครนะคะอย่าลืมคอมเมนต์นะคะถ้าพามาได้ก็จะพามานะทุกคน